ผวาเผาตอซังข้าวในนาไฟโหมลามเข้าดงธูปใกล้โรงเรียนบ้านเรือนประชาชน เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโคกคราม อำเภอบางปลาม้าได้รับแจ้งมีเหตุไฟไหม้หญ้าลุกลามเข้าใกล้บ้านเรือนประชาชนและโรงเรียนสูงสุมานผดุงวิทย์ริมถนนสาย 340 สุพรรณบุรีบางบัวทองขาเข้ากรุงเทพพื้นที่ตำบลโคกครามหลังรับแจ้งได้ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถน้ำดับเพลิง2คันออกตรวจสอบเพื่อควบคุม ไฟไม่ให้ลุกลาม ในที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้ดงธูปแห้งและป่าหญ้าแห้งริมถนนซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรือนประชาชนและใกล้โรงเรียนสูงสุมานผดุงวิทย์ควันไฟและฝุ่นละอองลอยฟุ้งไปทั่วสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุเพราะกลัวว่าหากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมเพลิงไม่อยู่จะลุกลามเข้าไหม้บ้านเรือนประชาชนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงรีบระดมฉีดน้ำสกัดเพื่อดับไฟและควบคุมไม่ให้เพลิงลุกลามใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ มาจากการเผาตอซัง ในนาข้าวใกล้จุดเกิดเหตุซึ่งระหว่างที่มีการเผาตอซังข้าวเป็นช่วงแดดร้อนและมีลมพัดทำให้ไฟลุกลามจนควบคุมไม่อยู่ จึงลุกลาม ไปไหม้ดงธูปที่อยู่ใกล้กัน ก่อนขยายวงกว้างไป ไหม้ดงหญ้าแห้งและลามไปทั่วซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุมีบ้านเรือนประชาชนและยังอยู่ใกล้โรงเรียนอีกด้วยค่ะโชคดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าควบคุมเพลิงไว้ได้ทันสำหรับพื้นที่ไฟไหม้ มากกว่า 20 ไร่ฝุ่นละอองควันไฟลอยไปไกลหลายกิโลเมตรเข้าไปรบกวนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน News24 สถานีประชาชนภัทรพล พรหมภักดิ์ ภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน